สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WandAndTales เรื่องเล่าต้องมนที่ยังเชื่อมโยงกับโลกจริง ถ้าคุณรู้ล่วงหน้าว่าเด็กคนหนึ่ง เมื่อเขาเติบโตมา เขาจะมาฆ่าคุณ คุณจะทำยังไงครับ คุณจะชิงฆ่าเด็กคนนั้นเสียก่อนเลย หรือว่าเลี้ยงเขาไว้ที่บ้านอย่างอิสระ หรือจะจับล่ามไว้ตั้งแต่ยังตอนเด็กครับ เรื่องนี้ตำนานนอร์สตอบแบบไม่อ้อมค้อมเลยครับ เขาเลือกวิธีการเลี้ยงไว้ในบ้านก่อน แล้วค่อยมาหาวิธีล่ามไว้ทีหลังครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของหมาป่ายักษ์ครับ ผู้เป็นไวรัสระบบของจักรวาลแอสการ์ดครับ หมาป่ายักษ์ที่เหล่าเทพต่างเกรงกลัวจนต้องเอามือซ้ายหนึ่งข้างไปแลกครับ เรื่องราวของหมาป่ายักษ์ครับ นามว่า Fenrir ครับ Fenrir หรือว่า Fenrir ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียกในภาษาไหนนะครับ ไม่ใช่หมาป่าธรรมดาครับ เขาเป็นลูกชายของโลกิครับ ถ้าใครพอจะเห็นภาพก็จะเป็นภาพของโลกิจากเรื่องมาเวลนั่นแหละครับ เป็นเทพเจ้าที่ออกแนวเจ้าเล่ห์ครับ ชอบเล่นตลก ขี้โกง แต่ก็ฉลาดครับ แล้วก็แก้ปัญหาเก่งมาก บ่อยครั้งที่เป็นทั้งตัวป่วน แล้วก็ตัวช่วยในเวลาเดียวกันครับ มารดาของ Fenrir ก็คือยักษินีอังโบดาครับ เป็นยักษินีแห่งป่าเหล็กไอออนวูดที่อยู่ฝั่งตะวันออกของโลกครับ นอกจากนี้ Fenrir ยังมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันอีกสองตำนานใหญ่เลยครับ โยมันกัน อสรพิษยักษ์แห่งมหาสมุทรครับ ที่ยาวจนล้อมโลกได้เลย เฮล เจ้าแห่งแดนคนตาย พูดง่ายๆครับ บ้านนี้ลูกแต่ละคนไม่ธรรมดา จัดอยู่ในระดับหายนะ หรือว่าภัยพิบัติระดับตัวท็อปกันทั้งบ้านเลยครับ เหล่าเทพแอสการ์ดได้คำพยากรณ์ครับ ว่า Fenrir เนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยจะหลุดจากการควบคุมครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ฆ่าโอดิน โอดินเนี่ยเป็นเทพใหญ่ของแอสการ์ดนะครับ ถ้าเทียบกับตำนานกรีกก็จะประมาณซุสนั่นเองครับ แต่เชื่อไหมครับ ตอนเล็กๆเนี่ย Fenrir น่ารักนะครับ แต่น่ารักแบบกำลังเยอะครับ คือถ้ากัดไปเนี่ยข้อมือหักได้เลยครับ แต่ณจุดนั้นยังไม่ได้ถือว่าเป็นอันตราย เหล่าเทพก็เลยตัดสินใจครับ รับเลี้ยงไว้ก่อนครับในแอสการ์ดเพื่อจับตาดูใกล้ชิด ก็คือเป็นแนวคิดแบบเก็บไว้ใกล้ตัวครับ จะได้คอยดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่อาจจะฟังดูตลกไปหน่อยนะครับ คือเก็บไว้ใกล้ตัวแล้วก็จริง แต่มีเทพเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นครับ ที่กล้าให้อาหารและอยู่ใกล้กับ Fenrir เป็นประจำครับ เทพองค์นั้นชื่อว่าเทีย เทียเนี่ยเป็นเทพนักรบครับ มีความกล้าหาญเป็นเทพสงคราม และในภายหลังก็ยังได้รับสมญาว่าเป็นเทพแห่งคำสัตย์ด้วยครับ คือมีความซื่อสัตย์คำไหนคำนั้นครับ เวลาไหลผ่านไปเรื่อยๆครับ Fenrir โตไวเกินกว่าที่เทพจะรับมือครับ มีร่างกายใหญ่โต เสียงคำรามทำท้องฟ้าสั่นสะเทือน แค่หาวเนี่ยออกมาก็ลมพัดเป็นพายุเลยครับ เหล่าเทพแห่งแอสการ์ดก็เริ่มกลัวแล้วครับ เลยเริ่มคิดแผนนะครับที่จะจับล่ามไว้หรือว่าจะควบคุมไว้นั่นเองครับ พวกเขาสร้างโซ่เหล็กเส้นแรกขึ้นมาครับ ชื่อว่าเลดิ้ง เส้นแรกเนี่ยหนาแข็งแวววาวครับ เป็นโล่ที่ดูแล้วแข็งแรงมากๆ ทดลองล่าม Fenrir ครับ Fenrir งับกัดกระชากพริบตาเดียวครับ โล่เหล็กที่ดูจะแข็งแรงเสียเหลือเกินอย่างเลดิงก็ขาดกระจายเลยครับ แต่เหล่าเทพแอสการ์ดยังไม่ยอมแพ้ครับ เส้นที่สองครับตามมา เส้นที่สองชื่อว่าดรอมี่ ใหญ่กว่าเดิม หนักกว่าเดิมครับ คาดหวังคราวนี้จะต้องสำเร็จครับ น่าเสียดาย ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับ Fenrir กระชากขาดชึก เรียบร้อยครับ ดรอมี่กระจายเป็นชิ้นๆครับ ไม่สามารถล่ามหมาป่ายักษ์ Fenrir ได้ เหล่าเทพเริ่มรู้แล้วครับว่าเกมนี้อาจจะชนะด้วยแรงอย่างเดียวไม่พอแล้ว อาจจะต้องมีลูกเล่นด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นเทคที่เทพนอร์สค่อนข้างเก่งทีเดียวครับ เรื่องลูกเล่นเนี่ย เหล่าเทพเนี่ยไปจ้างช่างคนแคระครับ The Dwarf นะครับ ที่เก่งมากๆนะครับ ให้ตีโซ่พิเศษขึ้นมาหนึ่งเส้นครับ โซ่พิเศษนี้มีชื่อว่าเกลิปเนีย คุณลองนึกภาพโซ่ที่แข็งแกร่งที่สุดไว้ในใจนะครับ มันอาจจะทำจากเพชรเส้นหนาใหญ่ๆ หนักเป็นตันๆ หรือเปล่าครับ ถ้าคุณคิดไว้แบบนั้นนะครับ เกลิปเนียนั้นตรงข้ามกับทั้งหมดที่ว่ามาเลยครับ เกลิปเนียนั้นหน้าตาเหมือนริบบิ้นผ้าไหมบางๆ สวยงามครับ น้ำหนักเบา พลิ้วไสวนิ่มนวลครับ มองยังไงก็ไม่เหมือนโซ่ครับ ลักษณะมันตรงข้ามกับโซ่เลดิงหรือว่าดรอมี่ก่อนหน้านี้อย่างมากๆเลยครับ แต่จุดที่น่ากลัวของเกลิปเนียคือมันบางเบา แต่ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลสามารถตัดให้ขาดได้ครับ เพราะว่าเกลิปเนียนั้นสร้างมาจากสิ่งที่แทบจะไม่มีอยู่จริง หก อย่างครับ ไหนลองนึกในใจกันนะครับ มีอะไรบ้างที่แทบจะไม่มีอยู่จริงครับ หนึ่งครับ เสียงฝีเท้าแมว เพราะว่าปกติแล้วแมวจะเดินเงียบครับ คุณจะไปเอาเสียงฝีเท้าแมวมาได้ยังไง สอง เคราของผู้หญิงครับ ซึ่งปกติแล้วผู้หญิงไม่ค่อยมีเครานั่นเองครับ สาม รากของภูเขา ก็ภูเขาไม่มีรากให้ดึงครับ สี่ เอ็นของหมีครับ ซึ่งเป็นของที่ปกติแล้วคุณจะไม่ได้เห็นในสถานะปกตินะครับ ห้า ลมหายใจของปลาครับ ก็อยู่ใต้น้ำคุณก็ย่อมที่จะไม่เห็นลมหายใจของปลา และ หก ครับ น้ำลายของนก ซึ่งก็ปกติแล้วน้อยมากๆครับ ยากที่จะไปหามาได้ เพราะงั้นความพิเศษหรือว่าจะเรียกว่าเป็นความไอเดียที่ไม่ธรรมดาของเทพในรอบนี้ก็คือ มันเป็นการพันธนาการที่เกิดจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้ครับ เรียกว่าเป็นคำคมแบบประชดโลกนิดนึงนะครับ เหล่าเทพแอสการ์ดก็ชวน Fenrir มาครับ เพื่อทดสอบพลังอีกครั้งครับ มาล่ามกันอีกครั้งนี่แหละ คราวนี้เป็นริบบิ้นแสนบางเกลิปเนียครับ อย่างไรก็ตาม Fenrir ก็ฉลาดพอครับ เขารู้ว่าเส้นริบบิ้นเนี่ยไม่ธรรมดา มันไม่ใช่ของเล่น ดูแล้วไม่ปกติ แต่อย่างไรก็ตาม Fenrir ก็ยังไม่ถึงขนาดรู้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ Fenrir พูดชัดเจนมาก ฉันจะยอมให้มัดก็ได้ ถ้าเทพองค์ใดองค์หนึ่งเอามือมาวางไว้ในปากฉัน เพื่อเป็นหลักประกันว่าไม่ได้โกง ทั้งแอสการ์ดเงียบกริบครับ ใครจะกล้าเอามือไปไว้ในปากของหมาป่ายักษ์ ไม่มีทางเลือกครับ มีเทพองค์หนึ่งเสียสละครับ เทพเทียนั่นเองครับ ที่คอยดูแล Fenrir มาโดยตลอด ตัดสินใจยื่นแขนซ้ายในเข้าไปในปากของ Fenrir อย่างไม่ลังเลครับ เมื่อมีหลักประกัน Fenrir ก็ยอมให้มัดครับ เกลิปเนียเมื่อมัดเข้าที่ร่างของ Fenrir ก็ล็อกแน่น Fenrir พยายามดึงพยายามกัดก็ไม่ขยับครับ เหล่าเทพของแอสการ์ดดีใจหัวเราะลั่น สำเร็จแล้วในที่สุดเขาก็มัดหมาป่ามหันตภัยไว้ได้สำเร็จ และในเสี้ยววินาทีที่ดีใจเท่านั้นครับ Fenrir ก็งับลงมาทันทีทันใด มือซ้ายของเทียขาดคาปากของ Fenrir เลยครับ แอสการ์ดได้ความสงบกลับคืนครับ แต่แลกด้วยเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และมือซ้ายครับ เพราะว่าเหล่าเทพเพิ่งสอนให้โลกรู้เองครับว่าบางทีอำนาจหรือแม้แต่ความสงบสุขก็มาพร้อมกับความทรยศนั่นเองครับ เพื่อป้องกันเสียงคำรามอาฆาตนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Fenrir แค่โดนมัดนะครับ เขาไม่ณตอนนั้นยังคำรามได้อยู่ เหล่าเทพก็เลยสอดดาบเข้าไปที่ขากรรไกรของ Fenrir ครับ เพื่อให้อ้าปากค้างไว้ครับ แล้วเลือดที่โดนดาบบาดเนี่ยก็ไหลลงมาเป็นแม่น้ำครับ ภาพนี้ค่อนข้างฝังใจทีเดียว หมาป่าที่ถูกหักหลัง แล้วก็เหล่าเทพที่รักษาโลกปกป้องโลกด้วยวิธีที่ไม่สะอาดนักนะครับ ตำนานบอกว่าเมื่อถึงเวลาของแร็กนาร็อก วันสิ้นโลกตามตำนานของนอร์ส โซ่ทุกเส้นก็จะขาดเองโดยอัตโนมัติครับ Fenrir จะลุกขึ้นมาด้วยขนาดมหึมา ขากรรไกรล่างกวาดพื้นดิน ขากรรไกรบนชนท้องฟ้า ตำนานบางสายบอกว่าเขาจะกลืนดวงอาทิตย์ แต่ที่ทุกตำนานนั้นตรงกันก็คือ Fenrir จะฆ่าโอดินครับ กัดกลืนกษัตริย์แห่งนอร์สลงไปทั้งองค์เลยครับ ก่อนที่โลกจะแตกอย่างเป็นทางการนะครับ วีดาเทพผู้เงียบขรึม หนึ่งในลูกของโอดินครับ จะก้าวเท้าซ้ายที่สวมรองเท้าหนา เหยียบขากรรไกรล่าง แล้วใช้มือฉีกปากหมาป่า แล้วก็เสียบดาบลึกไปถึงหัวใจครับ Fenrir ตายครับ แต่โลกก็ล่มสลายอยู่ดี แล้วก็จะฟื้นกลับมาใหม่ในจักรวาลรอบถัดไป ตำนานแห่งนอร์สนั้นจะมีลักษณะเป็นจักรวาลที่วนๆรอบนะครับ แล้วเรื่องนี้สื่อถึงพวกเราเชื่อมโยงถึงปัจจุบันอย่างไร บางครั้งความกลัวก็เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ เหล่าเทพกลัวในคำพยากรณ์ เลี้ยง Fenrir ไว้ ล่ามด้วยการโกงนะครับ กลายเป็นความแค้น จนถึงขนาดที่โลกแตกเลยครับ ฟังดูคุ้นๆไหมครับกับยุคนี้ เทคโนโลยีระบบที่เราสร้างมาเพื่อควบคุมปัญหา อาจกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ อาวุธชีวภาพ พลังงานนิวเคลียร์ นอกจากนี้ยังต้องพูดถึงศีลธรรมของวิธีการด้วยครับ เหล่าเทพรักษาพิทักษ์โลกไว้ด้วยการหักหลัง และยังต้องจ่ายด้วยมือซ้ายของเทีย คำถามก็คือเพื่อเป้าหมายที่ดี เราอนุญาตให้ตัวเองใช้วิธีสกปรกได้มากแค่ไหน ซึ่งบางทีเส้นแบ่งตรงนี้อาจจะบางยิ่งกว่าโซ่ของเกลิปเนียอีกนะครับ บางครั้งพันธนาการก็เกิดจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับ โซ่ที่ทำจากสิ่งที่แทบจะไม่มีอยู่จริง เปรียบได้กับพันธนาการของยุคใหม่ครับ อัลกอริทึม หนี้สิน ภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ บางครั้งบางอย่างที่มองไม่เห็น ก็มัดเราได้แน่นกว่าโซ่ที่ใหญ่โตเสียอีกนะครับ เอาละครับ สุดท้ายละ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับ คุณจะเลือกอะไรครับ ถ้าคุณมีคำพยากรณ์ในมือว่าสิ่งนี้จะฆ่าคุณในอนาคตครับ คุณจะเลี้ยงดูด้วยความเข้าใจ หรือจะล่ามไว้ด้วยริบบิ้นที่ตัดไม่ขาด แล้วหวังว่ามันจะไม่สะบัดหลุด เรื่องของ Fenrir สอนเราว่าบางครั้งนั้นศัตรูที่ร้ายกาจก็ไม่ได้โผล่มาจากป่าไม่ได้โผล่มาจากนรกขุมไหนครับ แต่มาจากวิธีการที่เราเลือกจะจัดการกับความกลัวนั้นอย่างไรต่างหากครับ และนี่คือ Wand and Tales เรื่องเล่าต้องมนที่ยังเชื่อมโยงกับโลกจริง ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ